สวัสดีกันตอนสวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มภูจองอินดี้นะครับมื้อนี้พ้อกันอยู่ ขนส่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดินทางไกลจักหน่อยหนึ่งนะครับ มา โอนรถ พาป้ามาโอนรถนะครับ ขนส่งมุกดาหารบ่เคยมาจักเทื่อดอกพี่น้องกำลังมาถือว่ามาเทื่อแรกนะครับ มาเทื่อแรกคลำทางมา แล่นอ้อมเมืองมุกดาหารอยู่3รอบ ก็ซ้ำสิฮอด บ่ฮู้ทางถือว่าบ่ผิด มื้อนี้มาขนส่งนะครับพี่น้อง พาผู้สาว สำโรงมาโอนรถ ป้าเรามาโอนรถนะครับซื้อแล้วก็ บ่ทันได้โอนมื้อนี้ได้มาโอน นี่คือสำนักงานขนส่ง จังหวัดมุกดาหารนะครับ เอา ยื่นเรื่องแล้วนะครับเอาเอกสารมาให้เพิ่นตรวจนะครับแล้วก็ตรวจสภาพรถ เอาเข้าไปยื่นข้างในเพิ่นว่า ไปยื่นข้างใน ตอนนี้สิได้นำรถมาตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพก่อนจะโอนชื่อ เอารถเขานะครับเอารถเขามาเตรียมต่อ เพื่อตรวจสภาพนะครับ เดี๋ยวย้ายรถก่อนแป๊บนึง รถเขายังจอดอยู่นะครับ รถยังจอดอยู่ ตอนนี้ตรวจสภาพนะครับพี่น้อง ตรวจสภาพ เบิ่งรายละเอียด เป็นแถวอยู่ ทุกคนก็ยืนอุกอยู่ อยากเมื่อประเทศ
อยากเมื่อลาวแล้ว
อยากเมื่อประเทศ อยากบ่ได้เมื่อง่าย ยืนอุกอยู่ รอนะครับรอให้คนตรวจสภาพ เช็คสภาพเป็นที่เรียบร้อย นะครับจังสิได้ เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นการเปลี่ยนชื่อผู้ถือครอง ก็รอเบิ่งก่อนนะครับ หลังจากการตรวจนะครับเรียบร้อยเอารถออกไป รอให้เพิ่น เช็คเอกสารทั้งนี้ <coughs> เอารถออกไปข้างนอกแล้วครับ ออกไปจอดไว้นอกพุ่นนะครับ โอ้ออกไปจอดพุ่น นี่คือบริเวณของขนส่งมุกดาหารนะครับสถานที่กว้างขวางครับพี่น้อง สถานที่กว้างขวาง ก็ สิบ่หลายคือบ้านเฮานะครับบ่คือทางอุบลนะครับ ทางอุบลนี่โอ้ยรถเรือหลายเกิน มุกดาหารยังเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวนะครับ ขนส่งก็รู้สึกว่าจะบ่มีคนหลายนะครับ เฮ็ดงานก็เร็วขึ้นไวขึ้นนะครับ เฮ็ดงานได้ไว ถ้าเป็นอุบลน่ะท่ากันอยู่หั่นแล้วจะคิวใดเป็นคิวใดนะครับเพราะว่าเมืองใหญ่นะครับนี่เมืองมุกดาหารก็ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดงานเร็วอยู่นะครับ ตอนนี้รอเปลี่ยนชื่อนะครับถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วก็ คือสิได้เดินทางกลับนะครับ ฟ้าฝนยังครึ้มนะครับมื้อนี้ฟ้าครึ้มๆออกจากบ้านมาฝนตกพี่น้อง ออกจากบ้านมาฝนตก <coughs> ตลอดทาง แต่มาฮอดมุกดาหารนี่โอ้ฝนเครื่องบินลำนึงกำลังบิน เพอเวอร์เพอเวอร์ไปแล้ว สงสัยสิบิน ข้ามไปลาวบ่ฝั่งนั้น <laughs> เอา ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวจักหน่อยแล้วธุระสิพาไปส่องเบิ่งลำน้ำโขงจักคราวจั่งสิพาเมือบ้าน พาไปส่องเบิ่งลำโขงจักคราว บรรยากาศครึ้มดีครับมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนลงเม็ดปรอยๆแล้วล่ะนะครับ ก็คาดว่าพายุลูกนี้คือสิ ส่งผลกระทบให้มีฟ้ามีฝนหลายเติบชุ่มชื้นหลายเติบแล้วนะครับแนมๆแล้ว บ้านเฮา พี่น้องสิลงไฮ่ลงนาก็เตรียมแล้วเนาะ เตรียมลงไฮ่ลงนา เสร็จสรรพเรียบร้อย เดินทางกลับ กลับแล้วนะครับ แล้ว เพิ่นได้ชื่อเป็นเจ้าของแล้วนั่น เจ้าของรถย่างอ้อมรถอยู่บัดนี้ ถือว่าเสร็จสรรพไวนะครับพี่น้อง ถือว่าแล้วไวพอสมควรนะครับ กับการบริการของขนส่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันเนาะ เอ้า อวยแล้วพี่น้องบัดนี้ เดินทางกลับสากล พอเหลือทางอีกหลายกิโลนะครับพี่น้อง <coughs> สิเหี่ยวอยู่บ่ล่ะ
บ่ บ่ทันเหี่ยวดอก
เหี่ยวซะ
พุ่นละ รถสะเทือนอีกจักหน่อย ให้รถสั่นซะก่อน กินข้าวกินน้ำมันรถสั่นบัดนี้ เอาแล้ว สงสัยมันสิหมดละสองเทื่อ
เอาเดินทางกลับแล้วพี่น้อง หลังจากมาแวะชมขนส่งจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็จะเมือทนแล้วบัด ไวๆแล้วพี่น้อง ไป เดินทางกันเถาะ
อีกบังคับ
กองบังคับคดี ศูนย์วิจัยเกษตรนี่แหละ อยู่ทางพี้นะครับพี่น้อง สำหรับอันขนส่งจังหวัดมุกดาหาร เส้นทางออกคำชะอี ถ้าพี่น้องมานะครับ จากต่างจังหวัด เส้นออกคำชะอี
เลี้ยวซ้าย แล่นมาเลี้ยวซ้าย ก็จังเลี้ยว
กลางเมืองหั่นละ กลางเมือง กลางเมืองมุกดาหารน่ะพี่น้อง เลี้ยวแยกกลางเมืองมุกดาหาร คันมาแต่ทางนครพนม ออกวงแหวนรอบนอกก็ได้นะครับพี่น้อง วงแหวนรอบนอก ง่ายสุด
ซื้อไปมุกดาหาร เลี้ยวขวาไปอุบล
เฮาสิไปทางไหนบัด สรุปว่าเมื่อเลยบ่
เมื่อไปหาหมอกินข้าวเมื่อ
กินข้าวทางเมื่อพุ่นแล้ว
เออ
เอา
หากินก้อยก็พร้อม
มม ยโสพุ่นล่ะจะกิน ข้าว
กินกระพร้อม ก้อยกินนู่น
สถานีวิทยุ โทรทัศน์ทพ5อยู่ทางนี้แหละพี่น้อง คันเห็นช่อง5เนี่ยแสดงว่ามาถึงทาง
แมน
แล่นตรงไปโหลด
สองค่ะ
ช่อง5
ไปรับยาสองเจ็ด
ไปหอดจังไปรับยาช่อง7แล้วก็ย้อนกลับมาช่อง3โอ้ย ตายแล้วบ่หอดใส่ไง เอาพี่น้องเอาหอดแยกแล้ว นี่ล่ะ แยกหอแก้วมุกดาหารนี่นะครับพี่น้องแยกอีหยังในเพิ่น ศูนย์หม่อนไหมแยกศูนย์หม่อนไหมพี่น้อง
ทางออกเมื่อ
ทางแอบเมืองถนนเลี่ยงเมืองมุกดาหาร
พื้นที่นี้เฉพาะเป็นว่าที่เพี้ยนหน่อยพอ
ย่านหมู่มาเอาย่านหมู่มาเอา ย่านหมู่ได้
คือได้ดีเจ้า
แยกวงแหวนนะครับ
เห็นแต่กันโฮมหน่อยโพด
นี่คือแยกวงแหวนนะครับ
เอาเต็นหน่อยมากลางโลด
เอา
ออกเมื่อแล้วครับบัดนี้บายบาย
เต้นแบบเต้นแบบ น่ะผมว่าแล้วพี่น้องมาแล้ว
พี่น้องเฮ็ดเวียกเหมือนแวบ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 บ่มีเวียกบ่ได้ดอกพี่น้องผมน่ะ ขับรถเปลืองไฟอยู่เลย บอกว่าจะเปิดไลฟ์ไฟไทบ้านตื่น ไปเหลือระยะทางอยู่บ่ไกลดอกพี่น้อง162กิโลอุบลราชธานีบวกลบคูณหารก็สิประมาณ130นั่นแหละ ฮอดบ้าน
ไปน้ำยืนจะได้ลอยบ่ ไปน้ำยืนนั่นลอยแม่นบ่
จากบ้านเฮาบ่
เออ
ก็สิลาวๆลาวๆ
ลอย
บ่เกินนั้น ถนนทางดีเด้พี่น้อง สี่เลนตลอด ยาวๆจากมุกดาหารจนฮอดเลิงนกทาจนฮอดอุบลพุ่นล่ะ อำนาจ ขับแบบสบายๆแต่อย่าหลับบางหม่องทางตรงดีดี ห้ามหลับ บางหม่องก็ทางโค้งงามๆนี่โค้ง ไปตามสภาพการจราจรเนี่ยครับพี่น้อง
ทางเคยมาครับ10 ล้อเฮ็ดปั๊มน้ำมัน วางไหนว่าหลงเหรอ
ลงทางแล้วทีนี้
หลงทาง
ขับโดนแล้ว
ทางมาบ้านเนี่ย
ขับโดนแล้วมันหลงก็จังว่า
ขับรถ 10 ล้อมากล แกใช้ทางเนี่ย
เข้านั่น
เออแต่กี้มันทางสวนกัน
ทางเลียนสวน
เออ
นิคมคำสร้อย บ้านนักร้องดังบ่นิคมคำสร้อยนี่
ไปหาสาวัตตีว่า
โอ้สิไปเรียนน้ำสาวัตตี สิจะไปเรียนลูกพ่นหรือพ่อ
ไปย่างไปเบิ่งผู้นะ ไปไกลปานใด
ภูเขาไฟอั่นภูหินไฟอั่นบ่
เออ
ไป
อยู่วางใดติ
ไป เบิ่งสถานการณ์ลบอยู่ว่าบาด
ไปสัมภาษณ์เบิ่งเนาะคนแถวนั้นหลังจาก ข่าวมันสงบลงนี่พากันทำมาหากินแบบใดยูทูบเบอร์หนีเบิดแล้วบ่
ลุงพลกับเมียเรารวย
ลุงพลป้าแตนก็รวย
มันจะฟ้องว่าป้า
จักแนวใดบ่ เอ้าเวรกรรม คือว่าล่ะ
โอ้ย
วัดเจ้าพ่อ วัดนี่ก็คักอยู่ในวัดโรงเรียนนำกัน บ่ค่อยเด้อ
ก่อสร้าง
แยกเลิงนกขุมพี่น้องเอาเลิงนกทา
เลิก
พอดว่าเลิงนกขุม
ไปเปลี่ยนชื่อ
อันเลิงนกทา พี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่ง นกกระทาตัวนี้ตั้งแต่ก่อนๆนี่บ่ใหญ่ปานนี้เด้ครับ หลังๆนี่ถือหัวอาหารซีพีโอ้ตัวใหญ่ครับ สัญลักษณ์ของอำเภอเลิงนกทานะครับ แต่ก่อนผมผ่านไปผ่านมาก็นกทาตัวน้อยๆ <coughs> กระทาตัวน้อยๆแต่เดี๋ยวนี้ใหญ่
แม่พัน
เดี๋ยวเบิ่งนำกัน
ถ้าหยอกลิง
เดี๋ยวเบิ่งนำกัน แต่ก่อนคนเลี้ยงสิโตบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง หลังๆมานี่เลี้ยงนกกระทาใหญ่บาดนี่ ว้าโตตาซ้อนนี่พี่น้อง นี่คืออำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนี่ ยโสธรเจริญขึ้นหลายพี่น้องพี่ตาพี่น้องที่ เคยผ่านมาก่อนๆนะครับกับเดี๋ยวนี้บ่คือเก่าแล้วล่ะ สวยงามนะครับมีการพัฒนาตึกร้างบ้านช่องขึ้นหลายร้านค้าร้านขาย ก็หลายนะครับเศรษฐกิจดีก่อนๆนั่นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังดีดอกนะครับ ดีแน่บ่ดีแน่นั่นแหละก็มีผู้เช่าผู้เฮ็ด ผู้เลิกกิจการไปก็มี
เออพอๆกันแหละครับสำโรง
ครับ ก็ถือว่าสูสีกับสำโรง <laughs> เอาเดี๋ยวใส่เบิ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ แบบนี้คือ แยกเรื่องนกทานะครับสังเกตนกกระทานะครับตัวน้อยพี่น้อง นี่เห็นบ่ เบิ่งที่ล่ะ ใหญ่กว่าสร้างนะครับ <laughs> ใหญ่กว่าช้าง
โผดหัวอาหาร
นี่ อัพ
ช้างกับลิง
สวยงามทีเดียวนะครับ มีช้างมีลิง
อ้วนปวด
โอ้บักน้อยเบิ่งอย่างใดก็ได้โอ้ยพอใจ อำเภอเลิงนกทา แวะมาพี่น้องมาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อน ไปย่างต่อ
โตละจักแสนเลย
ใหญ่แฮงอีหลีครับโอ้เฮ็ดได้งาม ตัวเก่านี่เพิ่นไปไว้ไสเนาะ เห็นตัวเก่าก็บัด
ช้างก็บ่สู้เนาะ
ช้างก็บ่ใหญ่ทั่ว นกขุม <laughs> อำเภอเลิงนกขุมว่าเว้าได้จังได๋เลิงนกทา โอ้ยน่าอยู่ค่ะ
เอ้ยห้ามเผาคั่นนะ ป้ายไว้เลยนะห้ามเผา
ห้ามเผาแต่ว่าควรกลุ่มซุหม่อง จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง เทศบาลเมืองอำนาจเจริญ เจริญแล้ว
ซับไป
เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่แยกออกมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ
แย่โทรศัพท์จ้ะ
รับให้เนี่ยไปโทรมา พลเมีย แจกซานุมาน อำนาจเจริญ ระวังเด็ดขาดครับพี่น้องฮอดอำนาจต้องหาทางออกให้เห็น ระวัง ถ้าหาทางออกบ่ได้นี่ยากนะครับอำนาจเจริญ ก็ จังไดก็อย่าไปทางยโสถ้าหลงทางไปยโสอย่าไปตอนหลัง10 โมงนะครับอย่าอยู่ในอำนาจไปก่อน <laughs> พอถัดเลย10 โมงนี่ออกไปเส้น แถวเลิงนกทานะครับหรือว่าเส้นปะติ๋วสิออกไปยโสนี่อย่าไปนะครับเลย10 โมง ก็คือให้ฮอดบ่ายโมงแล้วจังค่อยไปนะครับ พอจาก9 โมงถึง10 โมงอย่าไปยโสเด็ดขาด ต้องอยู่ในอำนาจให้ได้ <laughs> ถ้าออกไปทางบนได้นะครับแต่อย่าออกไปทางยโส ในช่วงเวลา9 โมงถึง10 โมง11 โมงนี่ อย่าออกเส้นนั้น นอกจากลงอำนาจแล้วถ้าไปยโสนี่ถ้าไปช่วงเวลานี้นะครับ มีสิทธิ์ถึกแอกน้อยนะจะบอกให้ <laughs> หิวข้าว อันตรายครับอันตราย
หน่อยค่ะ
จงอยู่ในอำนาจให้ได้นะครับ เอานี่นะครับพี่น้อง
ที่ปวดเหี่ยวเนาะนี่เนาะ
สิพาเขาปั๊มน้ำมันได้บัดพี่น้อง ผู้เฒ่าแล้วปวดเหี่ยวใจเย็นแป๊บหนึ่งเด้อ เลยเหนียวไปก็สิมีหม่องดอก อัดไว้อัดไว้อัดไว้ออกจากอำนาจแล้วพี่น้อง มุ่งหน้าอุบลราชธานี ออกจากอำนาจแล้วก็ยังเหลือลืออำนาจเด้พี่น้อง ต้องพยายามไปให้วิดลืออำนาจอีก คาแต่เพิ่นลืออยู่หั่นบ่ได้ไปไสอีกละ เอาพอหอมปากหอมคอพอได้ม่วนดอกพี่น้องเอ้ยบ่หยังดอก ก็เจริญขึ้นหลายนะครับอำนาจเจริญถือว่าเจริญขึ้นหลายการพัฒนาบ้านเมือง ถนนหนทาง ก็บ่คือแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้ย เป็นอำเภอน้อยๆพอได้ยกฐานะเป็นจังหวัดนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับอำนาจเจริญ เจริญสมชื่อ สมชื่อสมเสียง
8
สมนาม
7 6
คำว่าอำนาจเจริญนะครับ
5 4 3
ฝั่งนี้เมื่อก่อนก็จะเป็น ที่ว่าการเก่านะครับหรือว่าศาลากลางจังหวัดเก่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ย้ายไปแล้วล่ะ ย้ายออกไปทางใหม่ บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ <coughs> เอา ค่อยๆย่างเมื่อสิฮอด มื้อเช้าฝนตกพี่น้อง เมื่อเช้าฝนตก จะฝ่ามาได้ยายเด้อค่อยไปก่อน ค่อยก็ฟ้าวแต่ได้นี่ งัวควายปลายเขาก็ยังอยู่คอกอยู่ ก็สิฟ้าวบัดฟ้าวเด้อบัดฟ้าวเด้อ สถานีตำรวจภูธร หรือกองกับจังหวัดอำนาจเจริญประมาณนั้น ศูนย์ราชการเก่าอยู่แถวนี้แต่ก่อน มาผิดเส้นก็สิไปคือเก่านี่ล่ะ เอาเลือกเอาสิไปทางไหนทางเรา ไปโขงเจียมหรือสิไป อุบล
น่ะ
<laughs> เดืออำนาจ
น่ะ เมืองลิง
นะ
เมืองลิงพะนะ
พะนาบ่ เออมีลิงแน่นอนอยู่หั่นเนาะ <coughs> หม่องลิงหลายๆน่ะ
เออ
อยู่พะนาบ่
เออ
ดงลิง
บ้านตะปู
ศรีเมืองใหม่ก็มี อยู่วัดนั่นแต่ว่าคือสิเบิดแล้วล่ะคือเดือน เขาจับไปกินเบิดแล้วบ่จัก แยกลือชัย ผู้ใดอยากไปโขงเจียมก็ไป ไปพะนาก็ไปทางนั้น แต่นี่สิไปเมืองอุบลเนาะพี่น้องคันเลี้ยว ซ้ายมือนี่มันสิออกไปโขงเจียม โมง30 22 กิโลพี่น้อง จากเริ่มนั่นไป แวะเบิ่งตลาดครับพี่น้อง แวะเบิ่งตลาดเบิ่งของแปลกขึ้นว่าไปหนึ่งสองสามมามา พาแวะเบิ่งตลาด ตลาดอิหยัง มีเนื้อแน่นอนล่ะบักกล้วย มะกล้วยมะกล้วย อ้าโธ่ เบิ่งแนวอยากแนวกินพี่น้องเอ้ย หมกปลาซิวคือแนวนี้ ปลาไก่
ไก่บ้านค่ะ
ผักขาไก่บ้านไก่บ้าน นอหยังนี่เหรอ
มาแล้วมาตัวไม้
หน่อไม้หน่อไม้
มาใหม่เลี้ยงค่ะ
หน่อไม้เลี้ยง ไส้กรอกพี่น้อง ของแซ่บกินง่าย ของแซ่บกินง่าย ไปเบิ่งทางพุ่นซะก่อนพี่น้องเลาะเบิ่งซะก่อนจักบาทหนึ่ง ไปทางพู้นส้มผักส้มผัก ส้มผักเสี้ยน เห็นแล้วส้มผักเสี้ยน เดี๋ยวลงมาเบิ่ง หน่อไม้ เห็ดฟาง โอ้ของหลายพี่น้อง ของกินแบบหลาย หนัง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  หนังพี่น้องหนัง อ่ะย่างไกลๆซะก่อน จักบาทหนึ่ง โอ้ยโธ่ อันนี้เห็ดเห็ดเห็ด วาด อัน แม่งหยังก่อน แม่งจักจั่นนางจักจั่นบ่ แนวนี้พี่น้อง โอ้ยถุงละ100ตัวนี้โตเพิ่นเลยนี่ โตจักจั่น ถุงละ100คือกันตัวนี้ ไข่มดแดง ถุงละ100ผักหวาน ถุงละทำไมบัดนี้ ผักหวานผักหวาน บักม่วงแมงโก้ โอ้ยงามครับพี่น้อง ผลไม้ล้วนๆบัดนี้ กล้วยกล้วยกล้วย นี่เป็นตลาดอยู่เลยคุ้มประพฤตินะพี่น้อง ตลาดโคกยางตลาดเก่าตลาดแก่ แต่ก่อนบ่หลายปานนี้เดี๋ยวนี้ปาดโทยาวอาลาดพี่น้องเอ้ยไส้กรอกปลาส้ม เบิ่งอยู่ข้างทางพี่น้อง ว่าสิเข้าก็บ่ทันได้เข้า
แม่จ๋าได้เฮาแต่มาเบิ่งแต่เฮามันสิได้
พาเบิ่งไปไกลซะก่อน พริก อันนี้เห็ดฟาง เห็ดฟางโลละ80 บาท ปลา ปราณาติปาตานิปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน อันนั้นปลานิล ปลาดุกกบปลานี่กบกบกบ กบตัวงามพี่น้องโอ้ยเหลืองหุยหุย ออม นี่
ครับ
ปิ้งใหญ่พี่น้องเอ้ยปิ้งใหญ่ ปิ้งไก่ใหญ่บัดนี้
ไก่ไงครับ
นี่ จะจือ
ครับผม
ปิ้งแล้วทำไมล่ะนี่
ครับแบบนี้80แบบนี้60ครับ
ปิ้งไก่ใหญ่ปิ้งปลาก็ใหญ่เด้อพี่น้องเป็นแต่ปิ้งไก่
ครับปีปลากันไงครับ
ปัดทุปัดทุ สะออนมันซ่อนเด้เบิ่งเนี่ย
ปล่อยกันนี่ครับ
ปลาใหญ่เอาแวะมาครับพิกัด ตลาดกงย่าง
ตลาดกย่างครับ
ตลาดเก่าตลาดแก่ ตลาดตั้งแต่น้อยๆ จนเดี๋ยวนี้ตลาดใหญ่แล้วไปแล้วสุดแล้วนะครับสุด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 เอาอวยลบบัดนี้ ไป ลบไปทั้งพุ่นแล้วบัดนี้ มาสุดแล้ว เบิ่งสุดแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งตลาดกงย่าง ตลาดกงย่าง จะเริ่มครับพี่น้องแวะ
นี่
พง
ตัวเขาจะมา
กะแปงอหย่างแม่นปิ้งปลาใหญ่ แวะมาแวะมา โอ้ย ย่างจนอ้อมนี่ล่ะ จนพ้อปิ้งปลาใหญ่ เอา เพื่อนมาบ่ได้หยังดอกพี่น้องไปเบิ่งตลาด เบิ่งตลาดซื่อๆว่าสิหาแนวแปลกๆบ่มีนะครับพี่น้อง บ่มีแนวแปลกๆก็เลยกลับ ไปหาตลาดบ้านเฮาพุ่นล่ะนะครับมีแนวกินนะครับ นี่คือตลาดกกย่างนะครับพี่น้อง เป็นออกไปอำเภอข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ออกไปอำนาจนะครับ ดูเลยศูนย์ ไอ้คุมประพฤติน้อยหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ของกินของอยากแวะเบิ่งนะครับพี่น้องแวะเบิ่งแล้วล่ะแวะเบิ่งแล้วก็เมื่อต่อ เดินทางต่อ ฮอดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ใช้เวลาการเดินทางอยู่ประมาณ4 ชั่วโมง ไปกลับ แล้วเรานั่น ฝนเช้าตกนี่จากจ่อย ตอนไปฝนตกกลับมาฝนเช้าตก ดอกไม้ก็กำลังออกก็มีกำลังโรยก็มี ตลาดอำเภอสำโรง
ปลาร้า
ถืกกินปิ้งไก่กับปิ้งปลาหอมกุ้ม ตำบักหุ่งไปซะแล้วบัด
ตำบักหุ่ง
อ้าว โค้งมา โค้งมาฮอดบ้านแล้วล่ะพี่น้อง หลังจากเดินทางไกลพอสมควรนะครับ กลับมาฮอดบ้านเจ้าของ เข้าตลาดตะลี่หาแนวอยากแนวกินซะก่อน ฝนก็ยังครึ้มอยู่เด้พี่น้อง ยังส่งว่าสิตกอยู่ในแนมๆ เบิ่ง สังเกตการณ์เบิ่ง เป็นตาตกอยู่ อาจจะมีอีกรอบหนึ่ง คันฝนตกอีกรอบนี้ จังได๋จังได๋ก็คิดว่าคือสิมีคนหว่านข้าวคักๆ ฝนตกรอบนี้หว่านข้าวแท้
หูตึงแฮงว่ะ
กลับฮอดบ้านพี่น้องมา กินข้าวบัดนี้
ข้ามฝั่งลาว
ได้เวลากินข้าว
ตกก็เลยบ่
นี่
คือบ่ขาม
โอ้ย มันจะเงินบักหลายหนึ่ง
บุ้ย เอามายืมแหน่
กินข้าว
เออ ว่าเขาไปแต่ละเทื่อ
เป็นมัด เป็นมัด
เขาก็บ่มี เขามีแต่กระเป๋า
โอ้
ไปซื้อชาบูมากินแหน่
มากินข้าวกันพี่น้อง กินข้าวด้วยกัน ข้าวเช้านะครับ หลังจากกลับจากมุกดาหาร พอดี พอดีกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงพอดีนะครับ
คือบ่ล้างมือ
ไปล้างมาแล้วตัว จังได๋จังบ่เห็น มากินของกันพี่น้อง
ขึ้นลอยจังได๋
ได้เวลากินข้าวแล้วล่ะ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้
อย่างเดียวนี่
อนุญาตประคำพี่น้องกินข้าวกินน้ำซะก่อน
อย่าง
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผม
พิษแฮง
สำหรับมื้อนี้
โอ้ยกินเม็ดเดียวก็สิได้ผลจังได๋เนาะนางเอ้ยเจ้าก็กินแต่ละมื้อแลงนี่
ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อิหยัง
แล้วโลดนะ ไปใส่กับยาแก้แพ้ บ่มีว่าสินอนไปเซย
เอ้ย มันบ่นอนมันดีละได
กูไปกินที่นอนสิ นอนจนว่า
กินอีกเม็ดนึงมื้อแลงมื้อ